เป็นกาแฟรสพิเศษ
อืม
จากคุณแม่สำเนียงอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนี่เองนะครับพิเศษยังไงบ้างก็คือว่าใส่น้ำนมข้าวคุณเดชา
โอ้
นี่ครับดูบรรยากาศดูสวยไหมครับสวย
แม่เลี้ยงช้าง
นี่นะร้านบ้านครัว บ้านสวนครัวแม่สำเนียงครับ
อืม
แม่สำเนียงป้าสำเนียงอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วนะครับอยู่ที่ไหนเหรอครับอยู่ที่หมู่ที่สองซอยนครชุมแปดสิบหกตำบลนครชุมอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีครับท่านผู้ชมดูภาพข่าวไปตรงนี้มุมต่างๆนะครับสวยไหมครับโอ้โหนี่รูปควายครับ ปั้นขึ้นมาโดยเศษฝ้าฟางแล้วก็เสน่ห์ก็คือว่านี่ครับสิ่งปลูกสร้าง ปรากฏว่าบ้านสวนครัวแม่สำเนียงที่ว่านี้ปลูกสร้างโดยธรรมชาติครับ ท่านผู้ชมดูภาพข่าวนะครับก็คือว่านี่เป็นซุ้มนะครับเป็นซุ้มหญ้าคา แต่ก็กางมุ้งเอาไว้แต่ท่านมาเป็นครอบครัวท่านอยากจะไปนั่งแหละครับก็จะมีคนดูแลเปิดมุ้งขึ้นมาแล้วก็ไปนั่งครับ เมนูพิเศษเลยนี่ครับกาแฟ กาแฟสูตรเด็ดของแม่สำเนียงนะครับกาแฟก็คัดสรรมาอย่างดีกาแฟพื้นเมืองบ้านเรานี่แหละครับ แต่ปรากฏว่าใส่น้ำนมข้าวที่ว่านี้น้ำนมข้าวสีขาวๆนี่ครับมาจากไหนล่ะครับก็คือว่าหุงข้าว
อืม เหมือนน้ำข้าวอะนะ
พอหุงข้าวเสร็จแล้วนะครับหุงข้าวในท้องถิ่นนี่นะปลูกข้าวอยู่ในพื้นที่เยอะครับแล้วก็บดบดครับบดจนกระทั่งน้ำหยดลงไปเป็นน้ำนมข้าว
อ้อ อ้อ
แล้วน้ำนมข้าวเติมเข้าไปเนี่ยครับพยิกนะอร่อยอร่อยอร่อยไหมครับเพราะอะไรครับเพราะว่าใส่น้ำผึ้งเดือนห้าไปด้วยนิดนึงเพราะฉะนั้นกาแฟอยู่ข้างบนนะครับน้ำผึ้งอยู่ข้างล่างแล้วก็นมข้าวอยู่ข้างล่างคนเข้าไปนิดนึงโอ้โหอร่อยครับ
หวานเออ
นอกจากกาแฟแล้วเมนูท่านผู้ชมเห็นภาพอยู่ตรงนี้ครับเป็นเมนูของแม่สำเนียงครับเห็นหลนไหมครับนี่นะหลนพิเศษครับกินกับ พืชผักนะคุณเดชาอร่อยมากครับ
อ๋อผักต้มผักสด
หลนที่ว่านี้ใส่อะไรครับใส่หมู แล้วก็ใส่ปูนาของแม่สำเนียง
ใส่กะทิ อืม
นะครับเครื่องเคียงอย่างอื่นหรือเมนูอย่างอื่นเลยครับรสชาติอาหารแบบว่าดีหมดเลยเป็นอีสานผสมกับทางภาคกลางครับเห็นไหมมีกุ้งหอยปูปลาอย่างนี้ใส่ถาดมาแล้วก็เปิดออกมาอย่างนี้หน้าตาดี รวมทั้งนะครับประเภทที่ว่าใส่ปิ่นโตมาก็ได้แล้วแต่จะสั่งมาครับใส่ปิ่นโตเปิดมามีลาบนี่นะมีลาบหมูลาบเนื้อเห็นไหมครับนี่นะเห็นไหม
อืม น่ากิน
จะเปิดปิ่นโตมาแล้วก็ขนโตกใส่หน่อยนะครับมันก็น่ากินไม่ได้รสชาติ
เป็นสำรับเลยอะ
ได้แบบบ้านๆแล้วก็เสน่ห์ของอาหารนะครับคนที่ไปชิมแล้วบอกว่าอร่อยมากเนื่องจากว่าอะไรครับป้าสำเนียงหรือแม่เสียมเนียงอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วนะแต่ปรากฏว่าเก่งเรื่องอาหารครับเก่งเรื่องอาหารที่ว่านี้ลูกหลานก็บอกว่าแม่ทำขายเลยดีกว่าก็เลยเปิดซะเลยเปิดมาไม่นานครับปรากฏว่าลูกค้าไปใช้บริการเยอะเพราะอะไรครับเพราะว่ารสชาติอาหารอร่อยอยู่แล้วแต่ทัศนียภาพสองข้างทางท่านผู้ชมเห็นภาพตั้งแต่ตอนแรกใช่ไหมครับนี่ครับโอ้โห ทุ่งนาครับหาที่ไหนได้แบบเนี้ย สวยด้วยอากาศดีด้วยธรรมชาติด้วยเขาไปนั่งนอนในมุ้งเปรนอนอิ่มก็นอนตรงนั้นด้วยลุกขึ้นค่อยไปเดินเที่ยวนี่ครับเที่ยวทุ่งนานี่ครับพี่น้องในพื้นที่บอกว่าตอนนี้รู้จักบ้านเยอะนะครับรู้จักบ้านสุบ้านสวนครัวแม่สำเนียงอ๋อเล่นว่าวได้ด้วยแล้วคุณเอจ้าโอ
คุ้มจริง อ้าว เล่นว่าวอ้าว อืม นี่เอาก็ต้องเล่น้ว่าวแหละ
นี่ขนาดยังไม่ถึงเวลาน่าเล่นว่าวนะครับน่าเล่นว่าวนี่นะ
มันโล่งๆไง
ครับมันอีกนักการหนึ่งเอาช่วงเกี่ยวข้าวคุณเดชา
ตอนไหนอะ โอ้นี่คุณ
ลมมาลมว่าวมาอืม
เป็น ผู้เชี่ยวชาญเลยนะเรื่องการเล่นว่าวเออก็ดีเอาหนึ่งกลางมุ้งยุงจะได้ไม่กัด
เออครับ นะ
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยขโมงบ่ายสามโมง